สวัสดีครับผมอินทรีย์ปรีชัยเขาค้อนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะพามาดูน้ำสมุนไพรของผม คือองุ่นผมปลูกองุ่นครับ เสร็จแล้วองุ่นที่สุกผมเอามาทำน้ำเป็นน้ำองุ่น นี่นะครับ เวลาเราไปทำงานมาเหนื่อยๆ ตกเย็นมานะครับ ก็มาดื่ม มันได้ความสุขครับ นี่เราทำเอง องุ่นเราปลูกเอง นี่ครับ องุ่นปลูกเอง ไม่มีสารพิษ พอองุ่นสุกก็มาทำขั้นตอนในการหมักนี่ครับมาปั่นแล้วก็หมักใส่ถัง ปิดภาชนะภาภาชนะให้มืดนะครับแล้วก็ไม่กี่เดือนเราก็ได้น้ำสุขภาพ ช่วยกันผลักดัน ให้เป็นสินค้าชุมชน ให้เป็นเครื่องดื่มชุมชน ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ห้า อินทรีย์ปรีชัยเขาค้อ ผมจะทดลององุ่นของผมไปเรื่อยๆรสชาติดีแน่นอน ใครซื้อก็ไม่ขายครับมันได้นิดเดียว ถ้าอยากกินก็มาขอบคุณครับ